สบายดี บัดนี้กะแม่ก็มาแล้ว เอื้อยกับน้องก็มา <laughs> สาวเวียงก็มา ทั้งสองขี้ดื้อก็มา อันนี้ก็ขึ้นมาหาลูกแล้ว เป็นจั่งใด
เจ็บบาด
เจ็บบาด อดเอาแหละ นั่นกะ <laughs> หมอก็ว่าให้กินได้อยู่ น้ำกินพอแบบว่า บ่ แบบว่า
หน่อยหนึ่ง
เออ น้อยหนึ่ง พอแบบหายอยาก อยาก
อยากที่ปากมัน
แต่บ่กินหลาย บ่กล้ากินหลาย หัวแต่
เอาลูกเอ้ย ตุ๊กยังเป็นเด็ก
เพิ่นก็มาเบิ่งหลานแม่ก็
ข้าวสามสี่มื้อ
สาวดื้อทั้ง ไผดื้อกว่าไผนี่ ฮะ
อันปะเตี้ยมาหับเราสิดุมันคือปะเตี้ยแหละ เออ ดุมันคือปะเตี้ยแหละ
คือไผ คือไผ
อาจจะก็เบิ่งดู
คือไผ คือไผสองคนนี่ ผู้ชายได้บัดนี้ บ่ได้ผู้หญิงได้
หลงอีน้อย
ดีใจจนได้น้อง
อีนางหลง แต่หลงอีนางนั่นนี่เรื่องในตลาดสาวนี่
เพิ่นหลง ป้าเพิ่นก็หลงว่าผู้แม่หญิง
จุ๊บมันเด้อลูก
กินนมพี่น้อง
แม่มันเจ็บแฮง เห็นแล้วบ่ลูกนะ แม่เบิ่งแล้วบ่ลูกนะโอ้ย
เห็นแล้ว ประตูให้เบิ่ง
เออ
น้ำตกไป
จะมันใหญ่แต่เต็มเอา สมบูรณ์ สมบูรณ์ สมบูรณ์
มาทางนี้ก็หิวข้าว ว่าก็กินข้าว มาเยี่ยมหลานแล้วก็กินข้าว
ก็จะโตมานำแม่
ป้าพากันกินแซ่บๆ เออ อยู่ลุ่มก็เป็นงานบุญพี่น้อง
เออ
คน ป้าดโต
วงดนตรีนะ โอ้ย
คนเต็มขนาดใด
ว่าสิไปคอนเสิร์ตเดี๋ยวกูไปบ่ได้ดอก หัวใจสั่นแฮง ขึ้นไปเวียงอยู่รถ
คนน้อยๆ กันมีแต่นอนกับนอนพี่น้อง
มาเด้อ ชาวทองสวรรค์ได้กินข้าวเด้อ
ทองสวรรค์กินข้าว
กาดน้ำยายเด้อ
ต้องไปหาต้องหาพันเนี่ยงามอยู่เลย
นอนกับนอนพี่น้อง ได้กินนมแล้วก็นอน
เขาก็ไปลงพูดเมื่อย มันเมื่อยจ้ะ คน
ต้นขนมโควิดแล้ว
คนบ้า หมอบ่รุดก็บ่ได้รุดแม่
ขนาดนี้ พี่น้องก็สิตักโจ๊กกินเนาะ คำหนึ่งสองคำเนาะ พอมีแฮง ก็อดหลายก็บ่ได้ ถามแพทย์หมอแล้วว่ากินได้ มันว่า กินหากินแบบว่าบ่ให้อิ่มได้ กินพอแบบ เออ ดำคำแบบพอมีแฮงว่ะ
7 บาท
7 บาทเนาะ อดเอาละ
อืม
แสบแสบบ่
เฮ็ดมัน ทั้งเจ็บทั้งแสบเจ็บ
มาสื่องานแบบนี้
ปวดทรมาน
จะมาสื่องานของเขาเอง
เจ็บเฮ็ดมันนั่นน่ะ
ไปพี่จะเป็นอย่างไปอย่างมา
เรื่องสวยเลย
แป้งกับโยแทน
สโลม
เพราะเลย
ก็สิหมดแล้วพี่น้อง
15
แต่น้องมันจะขึ้นมา
เล่นชิบหายเขาคอยพันไปหาตำรวจ
เลย
เฮาอยู่ห้องพิเศษใกล้แบบนึงพี่น้อง
หา กี่
หมู่คู่อ้ายน้องครอบครัวมากะสบายพากันนั่ง คันเฮาอยู่พุ่นเฮาเกรงใจเพิ่นมันหลายคนแหน่ เฮาอยู่แบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่ง ดีที่ว่า
ลงกันบัดมา
แบบส่วนตัว
เนมหาทางตัวเองเขาอย่างเพื่อที่แบบ
แอร์ก็ว่าได้เปิดตลอดก็อยู่บนมีบ่อนชั่วโมงเปิดชั่วโมง ปิดพี่น้อง
มาส่ง
มาเล่นกับคนน้อยคือเก่าพี่น้อง
เอามาเลย
เพิ่นสิมีปานพี่น้องปานครับปานดำนี่ขา เปิดเบิ่งเมื่อกี้นี้
เฮ้ยฮะ
นอนแต่นอนว่า กินนมจักเทื่อแล้วเตี้ย
ตอนที่มองอย่างกิน
บ่กินจักเทื่อแล้วนมกิน
สองชั่วโมงเขากิน
สองเทื่อแล้วเนาะ ว่าเนาะตอนออกมาใหม่ๆไปอยู่วะเตี้ยเนาะ
โอ้ยน้ำตาเป็นหมอ
ปะแลบๆแลบๆแลบๆอยู่
เป็นอะไรแบบที่ได้เป็นได้หมอ
ไปคิดฟังกันแหละ
คือเพิ่นสิสำบายขนาดพี่น้องกินแล้วก็นอนบ่ให้
อาทิตย์ด้วย
หนาวหนาวบ่นี่ว่าสั่นดึก
หนาวเลย
หาไม่ผ่ามันรุด
ๆบ่
มาตุ้มอีกแล้ว
หนาวพี่น้อง
มันไปรูดมันคนเบี้ยมัน
ตุ่มลาย
แล้วถามเลยตัวกู
เปียกแสบ
ทางนั้นก็พากันกินข้าว
ไอ้ไม่ได้ค่ะ
สาวเวียงก็เรียนจบแล้วสาวเวียงนะ หนาวพี่น้องหนาวอะ
เฮ็ด
เท่าไหร่เนี่ย20,000
คือสั่น
อ๋อวันละ20,000แพงแท้
เต็มรถ
หลายอยู่นะ
แพงแล้ว มีใหม่ลูกสาวมี40
เงินมันขึ้น
น่าจะเอา สิเมื่อจะบอลนั่งก่อน
ช่างมันเจ็บนะ
นอน นอนเด้อ
นี่เราลำ
เออนอนนำข่อยละเป็นหมู่ข่อยแหน่จุเจ้าว่า
ดูน่ะดิอันนี้ดิ พี่ปอมันด่ากู
บัดนี้ก็หมอเพิ่นมาใส่ยาดีแก้ปวดให้ แล้วก็สองถุงพี่น้อง ใส่ใหม่อีก เพิ่นว่าเจ็บ มันอยู่บ่ได้เลย ใส่อีก
ตอนเดิกนี่ได้โทรนำอยู่ ต้องมาใส่ อยู่บ่ได้ เจ็บแฮงเลย
คูณสอง เพราะว่าหยัง ผ่าลูกแล้วก็ผ่าอะหยัง
เฮ็ดหมัน
เฮ็ดหมันเนาะ เพิ่นก็เว้าคูณสองแล้วมันเจ็บ
โอ้
ต้อง เขาแม่เขาหลานก็เมือแล้ว เหลือแต่เอื้อย มื้อแลงเอื้อยเพิ่นสินอนเบิ่งหลานให้ เต้เต้ก็ยังบ่เป็นพี่น้อง เพราะเพิ่นก็ได้ลูกสองเทื่อแล้ว <laughs> เออ สามเทื่อเนาะ โดลา นางบี แล้วก็โดนัท จักหน่อยจะกิน ข้อยสิใส่โจ๊กจักบ่วงสองบ่วงเนาะ เจ็บบ่ พอสิโดนบีบไป
เจ็บ
มา บีบ บีบบ่แฮงเด้ งินแล้วพี่น้อง งินแล้ว สงสัยอยากแล้วนี่ หนาวบ่
โอ้ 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 ตำเรื่องต่อก่อนนะเจ้านี่ เอ๊ะ เจ้าแล้วนี่ เพิ่นเหี่ยวบ่ มานี่ เจ้ากินเหล้าแล้วนะ กินนมบ่ กินบ่ตอนนมอะ
ตอนนมเด้ กินนมแล้วพี่น้อง มันกระดูดอยู่บ่
ดูดแน่ บ่ดูดแน่ ดูดบ่อยากเป็นปานใด ข้อยหิวพุ้นนะ เบิ่งแล้วข้อยก็ดูดอยู่ จิกเต้ายังสิบ่กินแม่เลยบ่จัก นี่เลือดแข็ง โอ้ย โดย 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 โอ้ย กิน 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 เฮ้ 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 กระดูดตัว ตัวอมไว้ มันมาหาหายหมู่ เกิดไปซื้อนมเนาะ
เพิ่นก็ยังเจ็บอยู่พี่น้อง น้องเต้เต้ก็สิอาบน้ำแล้วก็เบิ่งลูกซอยอันเอื้อย เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี